มองก็สร้างหา ป่ามันคิดว่าจะโคตรตัดมันน้ำตื้น
แต่สวดๆแล้ว อันนี้พอมีแต้มอยู่ โอ้โหปลานางปลานาง โอ้ถือฮอดปลานางบาทนี่ เอาบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา
โอ้ใบบัว
สุดสมีเลยนี่
ใบบัวบกของแท้
เบิ่งสมพักของผม จะได้บอยได้กลาง
บอยบอยก็คือเก่าแล้ว
โอ้โห
เอาเอ้หอยเด้อ เชื่อนะไม่เจ็บพอดแล้ว
แน่นอนแน่นอนปอ รอบดึกรอบดึก
เอาเลย
ปาดโถใส่ปลาหัน โอ้เสียน้ำโขงมาลงคลองมือนี่
ไว้เบิ่งเอาเลย
เบิ่งดู
มีมัดเรือมันก็โนไหลมันก็โมงก็ไหล
ปอโจผู้เดียวบ่ขึ้นได้ฮะ
กินสักอันละโมงอ่ะ
บ้าชัว
พูดเนาะปอ
โอ้เป็น10 โลแล้วนี่นี่
โอ้ได้อีหลีอยู่ โอ้10 โลเลยอ่ะ
ไว้นี่มันพอดอก
โอ้เก่ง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 เนาะเจ้านี่บ่มี เสียงย่างมาดังโพดเด้เมื่อกี้นี้ โอ้ น้ำขึ้นครับพี่น้องน้ำมาแล้วเบิ่งพุ่นนะ นี่ครับน้ำห้วยน้ำหนองเริ่มมาแล้วฝนตกเมื่อคืน นี้ เอารอชมกันครับ ไม้เดิมไม้เก่าครับผมกับเซียนต้น100 โล <laughs> เอาเมื่อจักกระสอบล่ะ เอาเมื่อจักกระสอบแล้วมื้อนี้
3-4 รอบนะ
โอ้ ธรรมดาตัวนี้
เดี๋ยวมาตองตัวหนึ่งได้ปีนี้
โอ้ตัวใหญ่บ่
2 โล
โอ้ ถือมือเศร้านี่ฮะอ๋อคือพลาดวะ หาก็เลิกงานพี่น้องเลย
เอเล่บุญด้วยพุทธ
<laughs> เป้าสะอาดเป้าสะอาดโอ้ห่างเราคือเท่แล้ววะ
กันใส่เกียร์ตั้มเนี่ยบ่ได้เลยวะ
เรียบร้อย
3 4นี่เนี่ย3 2 3เนี่ยมีโอกาสดับเลย มองก็สร้างหา ป่ามันคิดว่าจะโคตรตัดมันน้ำตื้น
แต่สวดๆแล้ว อันนี้พอมีแต้มอยู่ โอ้โหปลานางปลานาง โอ้ถือฮอดปลานางบาทนี่
โอ้บ่เป็นตะกินป่านี่
โอ้ยว่าไปลูกพี่
โอ้เบิ่งสีมันนี่
คุณนะ โอ้ปลานางนี่
ทิม
<laughs> ทีมเซทุงวะลูกพี่วะ โอ้ได้ฮอดปลานาง ได้การแน่นี่ใส่ตุ๊กตามาเบิ่งด้วย
ปลานางน้ำโขง
อ๋อเฮาไปตึกเบ็ดยังบ่ได้ปลานี่ได้นี่เนาะ
โอ้บ่ได้แล้วครับ
ได้อยู่
โอ้งามงามงาม
ปล่อยเนาะ
ปล่อย บ่ไว้ลูกพี่
ขุดน้ำลายตัวไปปั้นหน้าเลยมื่น
เงียบ
เงียบดอกนี่ นี่ถืออยู่ โอ้ปลาหยังบาทนี่ ปลากุ่มโอ้หางเหลือมปอไข่ ไข่ปลากุ่มคุณน่ะ ปอ ผลึกไข่เผื่อเมื่อมันสิบอกไข่แตกเบิดบ่นี่
เนาะ
ไปโลกมุกเดือยคุดเนี่ยนะเดี๋ยวนี้นะ
โอ้เนาะ นี่ โอ้ตัวไข่ใส่นี่ไว้เลยเนาะ ถ้าเฮาแช่ไว้คือปีกายนี่ฮะเผื่อเมื่อละท้องแปรหมด
เดี๋ยวไม่ได้กินอีก
เออ
ต้องแดง
ไปได้ไอ้ต้นบาทนี่ บ่ยึกบ่ยักบ่
นี่มาแล้ว
ลอยมาบ่มันลอยมา นี่โอ้มีแต่ตัวไข่ปลากลุ่ม ใส่ไข่เลย โอ้ฝีมือตาคอมมือนี้ <laughs> ได้การ
มีจักครับ
โอ้ไข่
หมดแล้ว
หยิกแล้วมันบ่ มารุ่นดูโอ้โหดีดีดี
ตัวเดียว
สองอยู่โอ้ปลากลุ่มเข้าทุกบาทตัวนี้ปลากลุ่มนี่ มิดบ่รอบนี้ มาดีถืออยู่โอ้ถือทุกบาท เข้าทุกยกตัวนี้
โอ้ย
โอ้
ผมไปจ่อยมันมีไข่
ได้การ ช่วย
นี่มันว่างบ่เจียวแต่ยี่เรียกเลยคุมเอาไม่ได้คือ
มัดไว้นี่ก็ บ่มีหัก
เชื่อมเอาบ่ได้บ่ลูกพี่
เคล็ดลับง่ายๆ
เนี่ยบัง
ผมพ่อ
ของเฮาดีจักสองนี่ไอ้ต้นเก้า บ่ยึกบ่ยักเลยบ่นี่
เงียบเลย
โอ้ใช่
บาดได้สิบ่
ไอ้ขาวของกันเลย
<laughs>
โอ้ทางคุณไปเก่งดุนฝ่ามือได้สวงมันถึกเนาะ แต่
ดี
ยิ่งเลย
คนแห้งหลายคู่มือ
ถามมันลูกพี่อีกยิ่งวะเนี่ย
ไปจริง
เนี่ยเหรอวะ อีกยิ่ง
เดี๋ยวนี้นะบ่มีห้องมองแหวแถวนั้นนะ
เต็มหมด
โอ้ยายกระแดงคุ้มแล้วบ่านี้
หมู่สะพานน่ะนะทางไปบ้านตูมตามนะ เขาคือสิตึกดีเนาะ
เออนั่นล่ะ
ติมมันยัง
อยู่หันแหละมองเสือขาว
เออ
ไข่ไงเป็น
เออเออเออ
นี่ครับ
ยาที่โจ
เอา
ลูกค้าก็มาซื้อฮอดน้องเลยปลาก็ได้สดๆเลยโอ้ได้การ <laughs> ไปจำหน่ายโลละ60 บาทพี่น้อง โลตึงๆหมดเลยนี่เกินแล้วนี่ไอ้วะ
พ่อสว เออแถมไปเกิน
เออแถมไป
ปลาไข่
แม่น
ขวมมือ
เฮาสิไปเอาเตาลอยฟ้ามาวันนี้ดังไฟย่างอยู่นี่เลย
ขวมบ่นั่น
<laughs>
เอาไป
เอาได้ละ โลตึงแล้วล่ะฮะ
โลกว่าผม
ไป บอยเดินบอยเดิน
เดินอย่างเดียวเลย
แห้งครับ
โอ้
2 โล
สองแต้มสองแต้มโอ้บ่ขาดสายบ่ขาดสายเข้าทุกบาทอยู่พี่น้องเลย
ยึดเอาก่อนนะก่อน
<laughs> ถ่ายน้ำพอทัน
ซ้ำรุ่น 2 โลพอดี
โอ้โห โอ้แน่นอนเดี๋ยววะ ตัวเดียวซ้ำ
บ่ค่อยได้หลายดอก
<laughs> แน่นอนบาทละตัวพอ
ตื้น
ครับ นี่ครับเอา นะครับเติมซะก่อนเติมซะก่อน นี่แหละ ได้ตัวนี้เข้าไปมานเลยแหละปะทีนี้ <laughs> ปลาลาน จักโบกป่ะครับ <laughs> ปลาลานอยู่ทางในหลืบครับยังไม่ได้ย่างไปเรียนน้ำเลยพุ่นนะ แม่นวะ <laughs> ครับบรรยากาศน้ำขึ้นครับพี่น้อง นี่ครับ จากเลิกงานครับ ลงมาหาเหรียญน้ำครับหาปลาปิ้งครับกับทีมงานครับผม มวนกึบตอนนี้ปลาปีกายนี่เนาะอยู่กับเชฟคานมาตีหนึ่งเที่ยงคืน อยู่นี่ กับไอ้ต้น
มันอยากเลยวะ
บ่ยิกบ่ยากบ่มันลอยมาบ่ไอ้ต้น ดีเห็นบ่ลอยมาแต่แท้ยังวะ บ้า เอาเขาถูกยกคือกันละ
สามตัวนี่สามสี่ตัวนี่
โอ้ ขายน้ำกับบ่ท่านปลาเฮาเบิ่งครับพี่น้องพุ่นน่ะจกขายอีกแล้ว
โยก
ปลา
โอ้ยได้การได้การ
ขาอีกแล้ว
คนซื้อมาซื้อฮอดหม่องครับผมฮอดที่เลย นะเร่งเร่งเร่งไอ้ต้นเฮา นี่ มาอีกหนึ่ง
เอาไป
เดี๋ยวเรา
เออ
ไม่อยากทันงาน
คือละโตก็ได้การเรื่องกันละ
บ่วงมาแล้ว
ลกไหนลกก้าไปอยู่ ลืมไปเบิ่งน้ำรถไปลกก้าก่อนเลยเนี่ย
<laughs>
พอแล้ว
อย่าว่าได้ตัดปลายก้าวไว้พร้อม
มาอีกแล้วจ้าไปที่ใกล้ไปซัก
โอ้มาแล้วมาแล้ว
แม่นอยู่บ่
เกือบนี่อยู่
นึกว่าปลาปีกไก่
เกือบ
กลุ่มไข่วะนี่
บวกไข่ไหมฮะ
ใคร
แม่นบ่
บ่มี
แปรแล้วเนาะ
ถึงหันได้ถูกต้องแหละ
บ่มีบีบบ่มีเลยครับบ่มีเออ
มันก็ได้เห็นถืออยู่บ่
น้ำ
อยู่หันเลย
โอ้โหเกือบไม่ได้กินเนาะ
แรงมันชุก เพราะว่า ร่วมมาเรียนได้แม่นบ่ล่ะ เงียบเงา
เงียบเหงาโอ้โห โอ้บองเฮาเด้อนี่
ปลาอีเก้ง
และอีก
บ้านเฮาห้องไปยัง
กลาง
สกางแถวแถวพุ่นทางเหนือห้องอีเก้งวะ
ปลาอีเก้ง
วะ
ใจ
โอ้ยโอ้มืดฝนมาแล้วพุ่นนะ เอามึงเอาบาทนี่
น้ำ ลงยามค่ำยาม
ตึกอยู่บ่ไอ้ต้น
มันหยึกมันหยัก
บ่ยึกบ่ยักยังเลยบ่ อ๋อ
เนี่ยธรรมดาเนี่ยดึงกระดุมบวบลงเลยฮะเป็นวะเด็กอีกแล้วนี่วะอันนี้
เออ อันนี้มาอยู่
กระเทียม
ปลาเสื่อมน้อยตัวหนึ่ง
เริ่มค่ำเลย
<laughs> เออ
เริ่มค่ำปลานางก็เริ่มเยอะมาก
นี่
โอ้ผิดพลาดดีเนาะแต่พบเนาะ
มันกินหยังวะ
วางหัวเจียก
ท้องมันคือปุ้งผลึกแทะตุกตา
วางเจียกเตียนั่นทุกทางกับปลา
บ่แล้ว
แม่นบ่
แล้วค่อยนี่
ท้องมันเป็นอันนี้
อันเพิ่นลงบัญชีไว้เนาะ
<laughs>
แต่เรามากมากมันนี่บ่ถือเลยป่ะเนี่ย
เอาเริ่มค่ำแล้วเดี๋ยวจังรุ่นใหม่ มาเป็นละลอกละลอกเนี่ยเว้ย
ตั้งแต่เจ้าลงหัน เงียบเลย จากปลาห้องเลย เงียบเอ้า
เป็นน้ำ ปีมัน
<laughs>
บ่ปก
ห้องยังบ่ได้สนเลยต้นไหน
บ่ ปกตินี่อ่านนี่เฮ็ดได้ก็เช็ดกินไปเรื่อยๆนะ เลยจอดรถอยู่นอกเนาะ
เริ่มมืดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นปลากันยามมืดครับผมวันนี้ เดี๋ยวมีหมอแบตมาอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวมารอชมกันครับ เอา
ปวดถึง
สวดอยู่บ่ มีด เอาเถอะอยู่ตัวหนึ่ง
เหยียบ
อีกายนี่
ฝนตกแล้วครับพี่น้องวันนี้ดังไฟปิ้งปลา นี่ครับกับบอยจะไม่เมานะครับนี่
ควันแสบตา
<laughs> เสียตา เอามาเบิ่งปลากันครับอันนี้พี่น้อง สู่บัวทอยอะมือนี้น้ำขึ้นมือแรกครับ
บริยานเนาะ
บาทนี้ เอาพี่น้องมาลุ้นครับผม ฝนตกตกนี่ล่ะ
เป้า
เป้ารอบแรกเป้าว่าเป็นยางเอาใหม่ครับผม ปลาอยากตื่นไฟ เอาป่านี่
ปลาโต่งอ่ะเมื่อกี้
โบทัน โอ้โบทันซ้ำ โบทันปลาตอง ขาวขึ้นในกระดุงเลยวะ
เห็นเลยเมื่อกี้มัน
พลาดเลย
ว่าเลย
เอาเก็บเทละแต้มสองแต้มครับรอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผม ปลาก็เริ่มเข่ามาเรื่อยๆแล้ว เก็บเทละแต้ม ปีกายนี่เอาบ่ท่านจนได้ปล่อยก็มี เอาพี่น้องมาลุ้นกันครับบานี้ โอ้ฝนก็ มีแล้วมีแล้วมีแล้ว ใครแน่อยู่บาทนี้ซองครับพี่น้อง ทางพี่ทางพี่ไอ้ต้น ครับ นี่สองโตปลากุ้มพี่น้องเลย นี่ครับ
มันก็ตกหน่อยแท้
ปลากุ้มปลากุ้มสองแต้ม
เตรียมพร้อมเลยเนาะบ่แม่นเวลาเนาะ
<laughs> ปลาลานเราเตรียมพร้อมเลยปลาลานน่ะ
นี่ข่อยเอาก็เตรียมพร้อม
<laughs>
ทุกปีเลย เตรียมแล้วนี่
มาพี่น้องมา ดอกนี่มีอยู่มีอยู่
มีอยู่
มีอยู่
แต้มเดียว
แต้มเดียว แต้มเดียวก็ได้ คอยเก็บไป มันยังมาถึงหมู่ใหญ่ซื้อดอกนี่ <laughs>
เฮ้ยให้มันมีจะมีน่ะ
ติดแล้วว่าทางนั้นบอยไฟฮะบอย จะพ่ออ่ะ <laughs> นี่ครับพี่น้องเบ้ย กับแก้มก็ได้ปลามันนี่ขึงหิ่งอยู่ <laughs> สมพักลงก่อนแล้ว
สมบัติที่มืดแล้ว บอยเอาสมบัติ
สมพักมาอีกบอย
สมบัติมืดก่อนแล้ว
เอาบายมึงดูตุ้มตาม โอ้ อยู่ว่ะ
ทำหลุนแน่เลย
เป็นยังไง
โอ้ นี่
โอ้
แม่นบ่บาดนี้
เป็นอยู่แบบนี้คืออยู่
โอ้
โอ้
กักโอเด้
โอ้
ร้านลิ้นกินไก่ปิดแล้วบ่วะ
ไป
ไปซื้อทางกระดูกเนี่ย
ซื้อด่างกระด้ง โอ้ได้การได้การใส่ใส่
เอาเดี๋ยวตักนะตักเอาอยู่เดี๋ยวตักนี่
กินอยู่เนาะ
โอ้ปลากลุ่มก็ปลาอย่างนี้
ไปอีก
โอ้ย
กลุ่มทั้งสอง
ทั้งสองบาย
ไข่อีกต่างหาก
คัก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 
โอ้กลุ่มกับอันหัวแข็งสมมติมันมาหัวแข็ง
เออ
หัวแข็งอันนี้หัวแข็งเออนี่ ต่อจากคุณตาลมาเต้นเนี่ยบ่สักตัว
เอา โอ้ มิดรอบนี้ เอาบาทนี้ เป็นอะไร ตึกตึกอยู่บ่
บูติ
อ๋อ
อายกง
แม่นบ่ วันนี้เขาต้องสาดไฟหนีซะก่อนยกขึ้นชีวิตน้ำเขาจังส่องไฟไปเนาะ <laughs> ไฟก็พอหิมหี่เดี๋ยวว่าไฟก็ได้
ต้องเดียวต้องเลย
เนี่ยถึงอีกแล้วบ่ฮะ
อยู่
ปอ ปิดกล้องหนีถึกปลาเฉย
คือแย่อยู่เด้บัดนี้
ครับ เออ นี่ปิ้งปลากินซะก่อนใจเย็นได้แป๊บนึงกูนะเกลือกับโพดว่าเอามาบ่อยบ่แม่นเกลืออันนี้เกลือ
เกลื อ ตามมาปิ้งหมดตัวเนี่ยนี่
บ่พอแล้วนี่เอาใส่แง่งรถ
เทละหน่อยก่อนเทละหน่อยก่อน นี่ละ ได้กลาง บอยไปเอามาเดินให้ลูกพี่ก่อนแม่เราสิเมื่อแล้วนี่ไว้
ลิ้นนะแม่ลิ้นนะแม่ ลิ้นนะแม่
ลิงอยู่ไวๆเลยวะ
ไปเดินแล้วเนาะ ต่อไฟครับ
น้อง มาลุ้นมึงดูมันเป็นอะไรแท้นี่ คือมิดขาแค่
เรื่องมีชีวิตก็มีสุดเลย อยู่มาเนี่ยเลย
ไป วางกระดุ้งกินปิ้งปลาจัก10 นาทีอยู่ไอ้ต้นจะมายกใหม่เฮา
ย่างทุก
ได้ จักแล้ว
เอาบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา
โอ้ใบบัว
สุดสมีเลยนี่
ใบบัวบกของแท้
เบิ่งสมพักของผม ไปได้บอยได้การ
บอยบอยเศร้าไปแล้ว บอย
นี่ครับ ปลาปิ้งเฮาอีกเยอะ มือสังหารเฮากันพักก่อนช่วงนี้ <laughs> พักกินข้าวกินน้ำซะก่อนพักขันรายการซะก่อนแม่
ใส่อีกแม่ตามนี่ใส่มันเต็มเลยนะ
ปิ้งปลากินแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ
โอ้ ใส่มันเต็มเลยนะ
โอ้เสียงเขียดกันเลย ได้การ
เลย
อ๋อ
มีตัวโต
ไข่เน้นๆเลยตัวนี้
เน้น
ยังนะ
เม็ด
อูนิอูนิ ไอไข่ยังนะอัน ไข่เม่นนะ
บอยเหนียวลงอยู่อ่ะ บ่ได้
ปลาบอลเหนียวใช่
โอ้ได้การมันเลยวะ
ไข่บ่ บ่สุกเนี่ยตัวนี้สุกไข่มันเหรอ
เฮาห่มทางนอกดีกว่า ห่ม
ปลาไข่
สุกแท้ตัวนี้เหรอ
ปลาบ้านกลางนี่นี่
ปลาไข่
ปลาไข่
ผมบ่
ได้การได้การพี่น้องเลย สำนีละบ้านเฮาเนาะ
ดีสุกสุกเขียนนะ
แค่กรุงเทพเขาเห็นคลิปเฮาเขาสิขึ้นฮอดบ้านอยู่บ่ฮึ
เป็นหอดเลย
โอ้ยอยากมาได้เอาดิ โอ้ยมากินปลาเด้ <laughs> เลาะเส้นเหล่าละเมื่อ
โอ้ย
หยอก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  นี่ครับพี่น้อง ปิ้งปลาเฮากระซุกแล้ว
โอ้บาย
นี่ครับบายบายนี่โอ้โห
โอ้สุกอยู่พอดี
ได้การแล้วฮะ
เพิ่มบ่
เดี๋ยว ไอ้ซึ่งก่อน สุดยอดแล้วพี่น้องเลย นี่ครับ ได้กินย้อน พานต้นครับมื้อนี้ กระดุงซิ่ง บ่ผิดหวังครับผมเอ้ยบ้านเฮาซ้ำนี้แล้วพี่น้องเลย หาได้กินสดๆนี่ครับ นี่ ได้การบ่บอย ไป นี่ครับ
ได้กระสุด
มับเข้าไปตูมตามโอ้ข้าวบ่ตูมตาม
แซ่บหรือข้าว
ข้าวจังหน่อยเนาะ
ข้าวเดียวครับ
ข้าวเดียว
ปลาแซ่บนี่
ดูเขา
ไข่
ได้การได้การ
สุภาพแซ่บ นี่ได้เอา
<laughs> บายบายบาย
ถ่ายได้บ่
เออ
กำลังถ่ายบ่
เออ นี่ อ๋อ โถไข่ เดี๋ยว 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 แบตกับกล้องมันเยื้องกัน เออ นี่ บายบายหัวหน้า
ตกอายทุกคน
ใส่บึบแล้วนะ บึบแล้วนะ
สั่งกิน
อือ อุ้ย ได้การ
เนื้อมันเลย
สุดยอด เฮ้ย เอ้า ถ่าปลาขึ้น โอ้ ปลาบ่แล้ว ปลาบ่แล้ว ว่านี่